มาถึงประเด็นร้อนต่อไปทีนี้ครับประเด็นร้อนต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องราวของ ความเชื่อนะครับ ถ้าเผื่อความเชื่อนี้ไม่ต้องไปถามหาเหตุผลนะฮะความเชื่อความเห็นนะครับเป็นความเชื่อส่วนตัว และก็ความเชื่อนะครับ คือถ้าเผื่อมี เหตุผลรองรับเราเรียกว่าความศรัทธาแต่ถ้าเผื่อความเชื่อใดที่ไม่มีเหตุผลหลักการรองรับนะครับเราเรียกว่าความงมงายครับ แต่ว่าสิ่งที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ไม่รู้ว่าเป็นความศรัทธาหรือว่าเป็นความงมงายแต่ก็อยากจะเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวของอีสานบ้านเฮานะครับมีการไล่จับผีปอบครับ ไล่จับผีปอบ นี่ก็เป็นความเชื่อนะครับ จะเป็นว่าความงมงายหรือว่าเป็นความศรัทธาก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าชาวบ้านเขาเชื่ออย่างนั้นครับ ที่อุดรธานีครับปิดหมู่บ้านไล่ผีปอบครับ แล้วสามารถจับได้ถึง12ตัวครับเป็นปอบชายทั้งหมดเลยครับขนาดนั้นเลยนะครับจับลงของครับ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์จากทางผู้สื่อข่าวของ Manager ออนไลน์จากจังหวัดอุดรธานีนะครับ บอกว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่ครับแน่คำพูดนี้ดูขลังดีนะไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ชาวบ้านที่อำเภอเพ็ญนะครับปิดหมู่บ้านทำพิธีไล่ผีปอบตามความเชื่อครับหลังจากมีคนในหมู่บ้านถูกผีปอบเข้าสิงร่างชอบกินของดิบครับโอ้ยอีสานเขาก็มากินสกเหล็กอยู่แล้วนะครับผมนะฮะ small boxing นะครับสกเหล็ก แต่อายผมยังกินได้ลาบเลือดก็ดีครับผมเพิ่นว่าเดือนนี้ไม่ต้องห่วงหรอกเรื่องพยาธิเพราะว่าคนเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายนี่เขาเดือนนี้เขาสะอาดสะอ้านว่าท่านนะฮะพี่ชายผมก็เชื่ออย่างนั้นนะฮะ ผมเองก็คือไม่เคยแตะเหมือนกันนะฮะเพราะว่าโอ้โหลาบเลือดนี่ก็แต่บอกว่าอร่อยแต่ว่าพอกินเนื้อสดของญี่ปุ่นนี่เราบอกว่า ก็อร่อยเหมือนกันแต่ว่าน้ำจิ้มต่างกันนะครับแต่ว่าน้ำจิ้มของอีสานบ้านเฮานี่ดูเหมือนว่าจะเผ็ดเรียกว่าเร้าใจยิ่งกว่า ทางด้านเครื่องจิ้มของญี่ปุ่นอีกครับ คนนี้ก็บอกว่าทำพิธีไล่ผีปอบไปนะฮะหลังจากที่ไล่ผีปอบออกจากร่างไปนี่ปรากฏตายทันทีครับแต่ก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยเจ็บป่วยเลยครับ ทางด้านเสียงของครับเผยจับผีปอบได้ถึง19ตัวเป็นปอบชายทั้งหมดเลยนะครับ โดยทางด้านผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่าเมื่อวานนี้ครับคือวันที่3ธันวาคมที่บ้านโคกน้อยหมู่14ตำบลเชียงหวางครับอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีนะครับชาวบ้านทุกครัวเรือนก็พร้อมใจกันทำพิธีจับผีปอบครับตามความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับข้อความจะวิ่งอยู่ข้างล่างครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ โดยชาวบ้านได้มีการนำเอาสายสิญจน์ครับมาพันล้อมรอบหมู่บ้านและก็มีการปิดทางเข้าออกหมู่บ้านเพื่อประกอบพิธีและก็มีพระสงฆ์8รูปนะครับและก็หมอธรรมมาทำพิธีท่ามกลางชาวบ้านจำนวนมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ชาวบ้านเขามีความเชื่ออย่างนี้นะครับมีทั้งพระสงฆ์ด้วยนะครับ พิธีกรรมก็เป็นไปตามการสืบทอดมาแต่รุ่นสู่รุ่นครับก็คือชาวบ้านจะทำศาลเพียงตาสี่มุมของหมู่บ้านครับเพื่อการผีปอบออกจากหมู่บ้านระหว่างการทำพิธีจากนั้นพระสงฆ์จะได้สวดเจริญพระพุทธมนต์สวดขจัดภัยขับไล่สิ่งที่เป็นอัปมงคลและก็เชิญเสียงของครับก็เหมือนกับหมอผีนะฮะเสียงของมาทำพิธีจับผีปอบครับจนกระทั่งสามารถจับผีปอบเพศผู้หรือว่าปอบผู้ชายได้ถึง19ตัวด้วยกันจะเรียกว่าเป็นคนไม่ได้เพราะว่าเป็นผีนะต้องเรียกว่า19ตัวครับ19ตน และก็นำไปใส่กระบอกไม้ไผ่อาคมครับก่อนที่จะนำเอากระบอกไม้ไผ่นี้ไปทำพิธีฌาปนกิจและก็สวดส่งวิญญาณให้ไปสู่จุติในภพอื่นๆต่อไปครับนี่จับได้นะฮะ19ตัวนะฮะ19ตัวแล้วก็นำใส่ กระบอกไม้ไผ่ครับ เสียงคนที่ทำนี่คือเสียงของเหมือนกันครับก็เหมือนกับหมอผีประจำหมู่บ้านแบบนี้ครับแต่ก็มีพระสงฆ์มาร่วมพิธีด้วยนะครับ พอจับได้เนี่ยใส่กระบอกไม้ไผ่ครับเพื่อนำไปฌาปนกิจต่อไปนะครับ โดยทางผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมบอกว่าในช่วงของการเชิญนะครับเสียงของเข้าร่างครับได้เกิดเหตุการณ์ ครับชาวบ้านเป็นร่างเสียงของนี้ร้องเสียงดังโวยวายขึ้นระหว่างเชิญพระสงฆ์หมอธรรมและก็ชาวบ้าน เห็นว่าไม่ใช่เสียงของเสียงของ จึงมีการพูดจาตอบโต้ด้วยความว่า เป็นผีปอบนี่ลอยมาจากทางทิศเหนือครับและก็เป็นผีปอบมาตั้งแต่เกิดเลยครับตอนนี้อายุ78ปีแล้วมาด้วยกันทั้งหมด19ตัวด้วยกันนี่เสียงของว่านะครับ โดยทางด้านนายขาวหารินสไล แม่ชื่อแปลกๆนะนายขาวหารินสไลครับซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่14ตำบล เชียงหวางครับเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเมเนเจอร์ออนไลน์บอกว่านะครับ ชาวบ้านส่วนใหญ่นี่ในหมู่บ้านก็เชื่อเรื่องนี้แหละฮะว่าเรื่องปอบนี่เนาะคุณพรมันก็สิ่งที่เป็นบ่ดีและเป็นสิ่งของบ่ดีแล้วในหมู่บ้านเฮาเชื่อว่าผีปอบในหมู่บ้านนี่ มีจริงครับ ผมเองในฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านจะเชื่อหรือบ่เชื่อจะได้ว่าลูกบ้านมีความทุกข์กาย ทุกข์ใจผมก็ต้องมาเกี่ยวข้องด้วยครับเพื่อความสบายใจเนาะเอาที่สบายใจครับ ของชาวบ้านเพิ่นจึงเฮ็ดพิธีไล่ผีปอบพื้นเพื่อความสบายอกสบายใจของพี่น้องป้องปายเพิ่นว่าซั่น และถ้าย้อนหลังกลับไปนี่30ปีเด้อคุณพ่อเด้อ คุณพ่อก็สิเกิดตัวเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อายุ60แล้วเด้นะครับย้อนหลังกลับไป30ปีนี่เคยมีผีปอบมาก่อนในคุณพ่อ ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นเว้าปากต่อปากเมาทูเมาว่าซั่น ว่าตอนนี้ผีปอบนี่โอ้หลายแฮงว่าซั่น ตอนนั้นก็ยังมีคนเสียชีวิตครับ จนปัจจุบันนี้เนาะปรากฏว่าบ่ค่อยได้ยินว่าผีปอบมากินคนครับแต่ก่อนนี้หลายแฮงหลายหลายหลายนี่ผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเด้นะครับ ผมก็ฟังมาว่าซั่น แล้วก็ก่อนหน้านี้นี่มีชาวบ้านผู้หนึ่งตัวอายุ72ปีเด้คุณพร เบิ่งร่างกายภายนอกก็ห่วย สู้ผอมเนี่ยจ้อย เบิ่งแล้วว่ามันกระดูกย่างได้พุ่นน่ะ แล้วก็ป่วยเรื้อรังมา2 ปีล่ะ แล้วเวลาเว้าจาก็มีอาการแปลกๆตัวเว้าเพ้อเจ้อคล้ายๆเป็นเด็กหน่อยมักกินลาบเลือดตัวมักกินของดิบ บ่คือคุณว่าในกินลาบสุกอันนี้เพิ่นกินลาบดิบเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านก็บอกว่ามีบางอย่างนี่สงสัยจะสิงอยู่ในตัวเราว่าซั่น เราเลยบ่ตายง่าย72 ปีจังได้ป่วยเรื้อรังมาตั้ง2 ปีแล้วแต่เราบ่ตายเด้ ทางญาติก็เลยนิมนต์พระมาทำพิธีสวดขับไล่ เราน่าจะเป็นปอบบ่จักว่าซั่นปรากฏว่าหลังจากสวดขับไล่แล้วโอ้บ่น่าเชื่อ คน72 ปีพอไล่ออกไปเท่านั้นนะพวกนี้ตายเลยว่าซั่นโอ้ยพอปอบออกจากร่างตายเลยว่าซั่น หลังจากเพิ่นเสียชีวิตหลังจากเพิ่นตายไปแล้วนะก็เฮ็ดบุญสวดกุศลไปหาเพิ่นแล้วก็ให้แก่ผู้วายชน ถัดมาบ่นานนี่ก็มีคนอื่นก็มีอาการแปลกๆตัว บางรายก็ฝันบ่ค่อยดี เลยไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่ง ทุกคนก็มองเห็นตรงกันลองซองลองซองครับ บอกว่าอาจจะมีผีปอบเขามาคุกคามคนในหมู่บ้าน นี่เลยจึงเป็นที่มาที่ไปเนาะว่าให้มาตั้งนมนานนี่กันให้รู้ว่าที่ทุกอย่างมีที่มาที่ไปบ่ได้คิดเองเออเองในบรรดาผู้ใหญ่บ้านขึ้นแล้วก็มานะครับผม ไล่ผีปอบเพราะมันบ่แม่นเด้มันก็มีที่มาที่ไปตัวนี้ตอนนี้ก็เลยสั่งปิดหมู่บ้านชั่วคราวเพื่อว่าจับเฮ็ดพิธีจับผีปอบขออภัยในความไม่สะดวกว่าท่านครับแน่เป็นจังซี่เด้ครับผม นะตอนนี้ทุกคนก็สบายใจแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าสามารถที่จะไล่จับได้ถึง19ตนด้วยกันนะครับ นี่ก็เป็นเรื่องของความเชื่อของชาวบ้านครับ เป็นความเชื่อที่มีมายาวนานในอีสานบ้านเฮานะครับ แต่ว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้ทีนี้ครับมันเป็นเรื่องที่ <laughs> ผสมผสานกันระหว่างความเชื่อของชาวบ้านกับโลกของวิทยาศาสตร์ทีนี้ครับผม คืออุกกาบาตหล่นลงมาโดนบ้านครับ จนสองผัวเมียนี้สะดุ้งตื่นขึ้นมาครับ และก็บอกว่านี่ ฟากฟ้าส่งมาให้แล้วเป็นโชค ส่งโชคมาให้แล้วครับ โดยเมื่อวันที่2ธันวาคมที่ผ่านมานี้ผู้สื่อข่าวของมติชนได้รับรายงานจากชาวบ้านโคกด่านตำบลหนองตาดอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ บอกว่ามีวัตถุประหลาดหล่นมาจากฟากฟ้าสุราลัยครับพุ่งชนรั้วสังกะสีหน้าบ้านอยากให้ผู้มีความรู้นี่ทางด้านนี้ช่วยมาพิสูจน์ด้วยว่าคืออะไรนะครับคืออะไร นี่เขาสงสัยนะฮะก็คือทางด้านชาวบ้านสงสัย ว่าคืออะไร ทีนี้จากการตรวจสอบผู้ประสบเหตุก็คือนายสำริดบุญเพ็งครับอายุ65ปีและก็นางต้อยบุญเพ็ง ซึ่งก็เป็นภรรยานะครับ อยู่ที่บ้านตำบลหนองตาดนะฮะอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ที่ว่านี้แหละครับโดยทางด้านนายสำริดเองก็ได้พาผู้สื่อข่าวนี้ไปดูรั้วสังกะสีหน้าบ้าน ซึ่งเป็นจุดเสียงดังตอนประมาณตอนที่ประสบเหตุครับพบก้อนหินประหลาดพร้อมกับเล่าว่าเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายนที่ผ่านมานี่ระหว่างตนเองนี่กลับมาจากขายของตลาดนัด มาถึงบ้านนี่ประมาณ 2 ทุ่ม ตนกำลังเดินไปปัสสาวะข้างรั้วนี่วิถีของอีสานบ้านเฮาบ่ได้ไปเหี่ยวในห้องน้ำห้องส้วมได้นะฮะเพิ่นปอนใส่ขาหัวเราตัวได้กินธรรมชาติดีโชยมาครับ กำลังเขย่าอยู่ครับผมนะเยี่ยวเสร็จแล้วก็กำลังเขย่าเก็บอยู่ครับทันใดนั้น suddenly ว่างั้นครับได้ยินเสียงสิ่งของมากระทบกับรั้วสังกะสีครับ ต่อหน้าตัวเองเสียงดังสนั่นขจรประสาทเลยครับผม ตอนเราก็คิดว่ามีคนมากลั่นแกล้งบ้าแค่เหี่ยวใส่ขางหัวซื่อๆนี่บ่พอใจว่ามีก้อนหินใส่บ่ว่าซั่นคืออิจฉาบ่ว่าซั่น เห็นเหี่ยวแล้วมีความสุขผิวปากพร้อมนี่ว่าซั่น เลยก็ก้อนหินมาขว้างใส่ครับแต่ไม่ได้คิดอะไรครับแล้วก็เลยกลับไปนอนตามปกติเพิ่นนี่บ่อาบน้ำตัวนี้กลับบ้านแล้วก็เหี่ยวแล้วก็นอนเลยตอนนี้เขาก็บ่กินน้ำก็บ่อาบตอนเพิ่นนี่นะครับ ก็เลยขึ้นไปนอนตามปกติครับนะ จนกระทั่งรุ่งเช้าครับแต่ว่าผู้สื่อข่าวนี่เขาเขียนผิดนะใครว่าจนกระทั่งรุ่งเช้านะครับแน่จนกระทั่งรุ่งเช้ามันจริงๆมันต้องเป็นรุ่งเช้านะครับ ก็รู้สึกติดใจกับเสียงที่ดังเกิดขึ้นตอน 2 ทุ่มเมื่อวานนี้ครับจึงไปดูจุดที่เกิดเหตุเสียงดังปรากฏว่าพบหินประหลาดตามรูปนี้ครับ ลักษณะเป็นก้อนกลม สีดำนิลมีรูพรุนนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางนี่เขาประมาณ5 เซน หล่นอยู่ข้างรั้วสังกะสีที่ได้ยินเสียงเมื่อคืนนี้ พอเป็นอย่างนี้ตนเองก็เลยไปสอบถามเพื่อนบ้านแต่ไม่มีใครรู้จักเจ้าหูจักบ่นี่มันอีหยังนี่ท่านเบิ่งเด้อท่าน โอ้ยทุกคนนี่ส่ายหัวครับบ่ฮู้บ่ฮู้ท่านบ่ฮู้บ่หันไปนอนนาอยู่ท่าน ไม่รู้ครับแต่ว่าบังเอิญว่าลูกสาวเป็นคนรุ่นใหม่แต่ว่าไม่ใช่กลุ่มนักเรียนเลวนะเป็นคนรุ่นใหม่เหมือนกัน ก็เลยเปิดอินเทอร์เน็ตดูพบว่าน่าจะเป็นลูกอุกาบาตว่างั้นครับ ลูกสาวเปิดหาจาก Google แล้วว่าลักษณะแบบนี้มันอีหยัง มันฮะเป็นหยังว่าท่านปรากฏว่าน่าจะเป็นลูกอุกาบาตหล่นจากฟากฟ้าสุราลัยครับพอเป็นอย่างนี้ตัวนี้ก็อุ้ยดีใจแล้วครับผมเพราะเชื่อว่าคงจะนำโชคลาภมาให้ครับนะ ในขณะเดียวกันนางต้อยครับไม่ใช่ต้อยหมวกแดงนะเมื่อวานนี้ต้อยหมวกแดงก็ออกรายการทีวีด้วยนะฮะ นางต้อยบุญเพ็งอายุ60ปีภรรยาของนายสำริดบอกว่าหลังจากที่ได้วัตถุประหลาดแบบไม่ได้ตั้งใจครอบครัวเชื่อว่าเป็นเรื่องดีครับนี่คิดในแง่ดีเป็นเรื่องดีจึงเอาก้อนอุกกาบาตนี้ไปไว้บนหิ้งพระครับหลังจากนั้นมาสังเกตดูซอมดูแล้วนะครับ นางต้อยว่านะซ้อมดูแล้วฝันดีมาโดยตลอดได้คุณนพรฝัน ครับ อย่างเช่น สามารถเอาชนะคู่แข่งได้ระหว่างการปีนเขานี่ฝันว่าได้ปีนเขาครับ แล้วก็ทุกความวัน ทุกวันนี่ครับ เรื่องที่ฝันนี่เป็นเรื่องดีทั้งนั้นเลยท่านนี้ก็อยากจะให้ผู้ที่รู้มีความรู้นี่มาพิสูจน์หน่อยว่าจริงๆแล้วมันเป็นอะไรเพื่อเป็นวิทยาทานให้การเรียนรู้ต่อไปครับ พอเรื่องนี้ไปถึงหูครับนักวิชาการก็ฟันธงแล้วครับอ้าวไปดูกันครับจากทางด้านม.ราชภัฏทีนี้ครับเขาก็นำเอาวัตถุดังกล่าวนี้ไปให้นักวิชาการดูนะครับแต่ว่าจาก Google นี่ลูกสาว เสิร์ชหาแล้วนี่บอกว่าน่าจะเป็นอุกาบาตครับ ก็ ล่าสุดนี้ทางด้าน อาจารย์ณัฐพลวงรำนะฮะอายุ 34 ปีครับซึ่งก็เป็นอาจารย์สาขาภูมิศาสตร์และก็ภูมิสารสนเทศคณะวิทยาศาสตร์ของม.ราชภัฏบุรีรัมย์ก็ออกมาระบุว่าจากการดูภาพแล้วคุณพร ทางวิทยาศาสตร์นี่เราเรียกว่าวัตถุนอกโลกนะส่วนจะเป็นวัตถุชนิดใด จะต้องออกมาแยกแร่ก่อนจึงจะสามารถที่จะระบุได้ ส่วนความเชื่อของชาวบ้านที่บอกว่านำไปบูชาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ถือว่าไม่ผิดนะคุณนพรอย่าไปว่าต่อว่าต่อขานเขาว่าชาวบ้านนี่งมงายเพราะว่าเป็นความเชื่อความเชื่อมันก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากมาย ถือว่าไม่ผิดก็แล้วกันเพื่อความสบายใจทุกฝ่ายแต่ก็อยากจะแนะนำชาวบ้านว่าอย่าเอา วัตถุดังกล่าวนี้ไปแช่น้ำดื่มกินนะหรือเอาไปเป็นยารักษาโรค เพราะว่าอาจจะมีอันตรายขึ้นมาได้ท่านี้ต้องเป็นการวิเคราะห์จากภาพที่เห็นเท่านั้นทั้งหมดจะต้องมาพิสูจน์ตามขั้นตอนจึงจะระบุได้ว่าเป็นวัตถุมาจากไหนนะ ทางด้าน อาจารย์จากม.ราชภัฏก็พูดแค่นี้ครับถือว่าเป็นวัตถุมาจากนอกโลกครับแล้วก็ขณะเดียวกันผ่านอวกาศมานะครับ และก็แน่นอนครับอุกกาบาตเหล่านี้เวลาที่เข้ามาชั้นบรรยากาศก็จะมาเจอกับ ตัวที่ บรรยากาศของโลกเราครับก็จะเกิดการเสียดสีอย่างรุนแรงเกิดการลุกไหม้ว มาทีนี้ครับพอลุกไหม้แล้วทีนี้จากก้อนใหญ่ๆก็จะเหลือก้อนเล็กๆครับก้อนคอลอกระแหล่ทีนี้ครับเป็นก้อนคอลอกระแหล่ตกลงมาแล้วก็เสียงดังสนั่นทีนี้ครับ นี่ก้อนอุกกาบาตครับ ซึ่งบางคนนี่ก็ถือว่าเป็นวัตถุเป็นของขลังนะบางคนก็เอาไปแขวนคอครับเป็นเครื่องรางของขลังเพราะว่าอายุเป็นล้านๆปีแบบนี้ครับเขาก็เชื่ออย่างนั้นครับแต่ว่าบางคนก็บอกว่านี่คุณทางด้านอาจารย์ก็บอกว่า ถือว่าเป็นวัตถุนอกโลกนะครับซึ่งก็ยังไม่ต้องมีการผ่าพิสูจน์ก่อนนะครับจึงจะรู้ว่าประกอบไปด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างแต่ว่าแนะนำเบื้องต้นคืออย่าไปแช่น้ำดื่มนะครับส่วนบอกว่าจะทำให้ตัวเองฝันดีโชคดีนะก็ไม่เป็นไรเป็นความเชื่อไม่เสียหายนะครับแต่ว่าแนะนำว่าอย่า ไปแช่น้ำนะครับนี่เป็นอย่างนี้ครับ ทางด้านอาจารย์ม.ราชภัฏบุรีรัมย์นะครับก็บอกอย่างนี้ครับ แต่ถ้าเผื่อให้ผมบอกว่าถ้าเผื่อใครที่จะซื้อบ้านวันนี้ครับก็ต้องไปที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น2และก็โมเดิร์น3ครับ หลังจากที่เจริญทรัพย์เขามีการสร้างโมเดิร์น1มาเรียบร้อยแล้วนะครับที่หน้าวัดบ้านตำแยก็ มีคนจับจองไปกว่า 80-90% แล้วนะครับทางด้านคุณเกตเองก็นำเอาความต้องการของลูกค้ามาพัฒนาต่อครับเป็นเจริญทรัพย์โมเดิร์น2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับเยื้องๆกับโตโยต้าดีเยี่ยม และก็ขณะเดียวกันก็มีโมเดิร์น3อยู่ที่บ้านจันทร์ทางไปจังหวัดศรีสะเกษครับ มาพร้อมกับสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็ศูนย์สุขภาพนะครับ เพราะตัวเจริญทรัพย์โมเดิร์น2 3นี้ครับจะเปลี่ยนหลังคาใหม่เป็นหลังคาทรงปัญญานะครับแล้วก็เปลี่ยนสีหลังคาเป็นสีเทาเข้มดูแล้วก็ฮารุฮาราครับส่วนฟังก์ชันของการใช้งานก็ประกอบไปด้วย3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารครับและก็สามารถจอดรถได้ถึง2คัน และก็ด้านหลังสามารถ ต่อเติมให้เป็นห้องซักล้างห้องครัวเป็นห้องซักล้างได้หรือเป็นครัวไทยได้ครับนะฮะ มาพร้อมในโครงการนะครับเขาก็จะมีสนามเด็กเล่นมีสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพด้วยซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดพัดลมดูดอากาศจากห้องน้ำนะชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตเครื่องทำน้ำอุ่นนะฮะค่าโอนและก็ค่าน้ำประปาค่าไฟฟ้านี่ครับเขาบริการติดตั้งประสานให้เป็นที่เรียบร้อยครับ และก็โดยเฉพาะการก่อสร้างนะครับวงกบประตูนี้ใช้ไม้แขวนเลยนะครับมีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับระบบของการกำจัดปลวกแบบท่อใต้อาคารรับประกัน3ปีครับระบบสายไฟฟ้าร้อยท่อ ทั้งหลังครับ และก็พื้นบ้านนี้ใช้ตัวแกรนิโต้นะครับ นาโนครับมีการติดตั้งถังบำบัดให้พร้อมสรรพและก็รวมทั้งการใช้เหล็กปลสตราช้างมาตรฐานของ SCG ครับสุขภัณฑ์คอตโต้ตราช้างครับคุณจึงมั่นใจได้ฮะถ้าเผื่อใครที่สนใจนะครับ ติดต่อสอบถามกับคุณสุนันท์นะครับติดกับคุณสุนันท์ติดต่อไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของคุณสุนันท์นะครับ 0856321118 0856321118 นะครับ สามารถที่จะชมตัวอย่างได้นะครับ ที่เจริญทรัพย์โมเดิร์น1หน้าวัดบ้านตะแย่ครับบ้านหน้าวัดบ้านตะแย่นะครับบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้าน และก็ยังมีข่าวดีตามมาอีกครับว่าคุณเกตนำเอาบ้านในโครงการเจริญทรัพย์12นะครับที่อยู่ซอยชยางกูล44 2ครับนำมาลดราคาครับหลังละ 120,000 บาทถึง 150,000 บาทครับ เป็นบ้านที่ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วครับสามารถที่จะเข้าไปเลือกซื้อเลือกจับจองได้เลยครับนี่คือบ้านคุณภาพโดยคนรักบ้านจากทีมงานของเจริญทรัพย์ครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถนะครับก็ไปที่ธนัทอีซูซุตามปักภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำยืนและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมันนะครับ ตอนนี้เขามีตัวใหม่ออกมาคือเป็น All New Isuzu D-Max นะครับ และก็ขณะเดียวกันก็มีตัว Mu X ออกมาด้วย แต่ว่าเป็นเครื่องยนต์ชุดเดียวกันนะครับตัว D-Max นี้เป็นกระบะมีทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคบกระบะ10ประตูกระบะยกสูงทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้ทั้ง 1.9 และก็ 3.0 ครับส่วนตัว Mu X นี่คือเป็นรถ MPV นะครับ ซึ่งออกแบบใหม่สวยงามมากครับฮารุฮาราครับ มิติภายนอกครับสูงขึ้นใหญ่ขึ้นยาวขึ้นครับ และก็ราคาที่คุณสามารถแตะต้องได้ส่วนการตกแต่งภายในนี่สวยงามมาก เบาะนะครับเป็นแบบคูลแม็กครับปรับอุณหภูมิได้แม้ว่าเราจะจอดไว้กลางแจ้งนะครับเวลามานั่งนี่เย็นสบายครับ แล้วก็มีระบบของการจับ วัตถุนะครับด้านหน้าเขาเรียกว่าเป็นระบบ ADAS นะครับทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและก็ระบบของการเบรกครบถ้วนทุกอย่างครับทั้ง ABS EBD นะครับ BA ครบถ้วนครับ และก็รวมทั้งเชื่อมต่อกับตัวเขาเรียกว่าตัว Car Audio คือเป็นเหมือนกับเป็นระบบเชื่อมต่อแบบแอปพลิเคชัน ทำให้เราสามารถใช้งานง่ายขึ้นมี Paddle Shift นะครับควบคุมต่างๆอยู่ที่พวงมาลัยครับ และที่สำคัญคือราคาเริ่มต้นนี่ 1,100,000 ต้นๆครับ ตัวท็อปนะครับ 1,579,000 ในขณะที่คู่แข่งนี้ 1,800,000 1,900,000 แต่ว่า All New Mu X ใหม่ตัวนี้ครับ ให้มาเพียบครับแต่ว่าราคาต่ำกว่าครับ ท่านสามารถที่จะเข้าไปทดสอบเลือกซื้อเลือกขับได้ครับที่ทางด้านอีซูซุตังปักภาคอีสานนะครับ และก็แน่นอนนะครับบางคนที่ซื้อ รถมาแล้วนะครับ อยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์ครับไปที่นี่ฮะไปที่อีซูซุไปที่ทางด้านถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV ครับ และก็รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อนะครับทั้งรมดำและก็ไม่รมดำคุณสามารถที่จะเลือกได้ครับนอกจากนั้นก็ยังเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำนะครับ รวมทั้งการติดตั้งในส่วนของทางด้าน โช้คอัพหรือว่าจะเป็นทางด้านเติมแก๊สไนโตรเจน ไปที่นี่ฮะถาวรยางยนต์นะครับดูแลมากกว่าสบายใจกว่าทั้ง3สาขาคุณกัญญาเองก็ย้ำมาบอกว่าจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับนี่คือความมั่นใจที่คุณจะได้รับจากถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาครับ